ออกจากบ้านรู้สึกคันจมูกไหม
ทำไมคะ
หลายคนออกจากบ้านน้ำมูกไหลน้ำตาไหล
เออใช่เดี๋ยวนี้มีคนบ่นเยอะว่าสภาพอากาศข้างนอกไม่ไหวที่จะออกนอกบ้านได้เลยแล้วอยู่บ้านบางทีก็ต้องปิดหน้าต่างด้วยนะ อืม
คือปีหนึ่งจะไปอยู่ช่วงหนึ่งประเทศไทยเนี่ยปีหนึ่งจะไปอยู่ช่วงหนึ่ง
ค่ะ อืม
มันเป็นช่วงที่อากาศจะเลวร้ายมากเลย
ค่ะ
เพราะ ลมมันนิ่ง
อืม
อากาศไม่หมุนเวียนดังนั้นสารพัดพิษมันจึง
รวมตัวกัน
ตกค้างอยู่ในอากาศมากมายมหาศาล โอ้สุดยอดจริงๆถ้าพูดถึงมาตรวัดความสกปรกของอากาศนะมันมีมาตรวัดอยู่2ตัว
ค่ะ
ตัวหนึ่งที่เขาเรียกกันว่า PM 2.5
ใช่ค่ะเราจะคุ้นกันตัวนี้
PM 2.5 ไอ้ที่เราจะคุ้นกันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะบ้านเรา
PM 2.5 เนี่ยมันเป็นค่าที่ใช้วัดความสกปรกในมิติของไอ้ฝุ่น
ฝุ่นในอากาศ
ขนาดเล็กที่อยู่ในอากาศเฉพาะฝุ่นขนาดเล็กที่อยู่ในอากาศ
ใช่ค่ะฝุ่นขนาดเล็กที่อยู่ในอากาศ
PM 2.5 นะ พื้นที่ไหนก็แล้วแต่ถ้าตรวจวัดได้ตั้งแต่50หน่วยขึ้นไป
อืม
ถือว่า มันสกปรก
ไม่ดีละ
มันกระทบต่อสุขภาพ
ใช่ค่ะมีผลต่อร่างกายและควรหลีกเลี่ยง
นาทีนี้กรุงเทพเกือบจะทั้งกรุงเทพ
อืม
แดงเถือก เกิน50
เขาตื่นตกใจมาตั้งแต่วันที่1ที่ผ่านมาแล้วนะคะว่าสภาพอากาศกรุงเทพมันเลวร้ายมากอืม
ต่างจังหวัดก็ไม่ได้แพ้กรุงเทพ
ใช่ค่ะอยุธยาใกล้ๆนี่ก็โหยเขาก็เตือนกันแล้วค่ะ
ก็สาหัส
ค่ะ
สมุทรสาคร
โอ้แหล่งโรงงานด้วย
ขอบต่อแดนกับกรุงเทพนั่นก็ใช้ได้เลย
อืม ค่ะ
PM 2.5 เกินมาตรฐานหมดโอเค
ค่ะ
มาตรวัด อีกมาตรวัดหนึ่งเขาเรียกว่า AQI ไอ้
อืม
AQI เนี่ยมันเป็นค่าความสกปรกของอากาศที่ครอบคลุมมากกว่า PM 2.5 PM 2.5 พูดถึงเรื่องของฝุ่น
ใช่มันมีตัวอื่นด้วย ใช่
แต่ AQI มันกว้างกว่ามันครอบคลุมถึงความสกปรกในอย่างอื่นๆที่อยู่ในอากาศด้วย
ใช่ค่ะมีการจับสารตัวอื่นด้วยนะคะที่มีผลกระทบต่อร่างกายด้วยมันก็จะขยายกว้างมากกว่านิดนึง
ว่ากันไปแล้วนะ AQI เนี่ยน่าสนใจมากกว่า PM 2.5 อีกนะ
ถูกเพราะเป็นการจับเราให้เราได้เห็นภาพกว้างขึ้นนะคะไม่ใช่แค่ฝุ่นอย่างเดียว
โอเค PM 2.5 ค่ามาตรฐานมันต้องไม่เกิน 100ถ้าตั้งแต่100ขึ้นไป
อืม ค่ะ
หมายถึงตั้งแต่100หน่วยขึ้นไปมันเริ่มกระทบต่อสุขภาพ
อืม ค่ะ
และถ้าตั้งแต่200หน่วยขึ้นไปมันกระทบสุขภาพขั้นรุนแรง
ใช่ต้องหลีกเลี่ยงเลยนะคะสำหรับมาตรฐานของ AQI อืม
คราวนี้ย้อนกลับไปเมื่อวาน 2 กุมภาพันธ์ 2566 วัดความสกปรกของอากาศ
อืม
ทั่วโลกเลยนะตอน
ใช่ค่ะ
9 โมงเช้า
อืม
ปรากฏว่าตอน 9 โมงเช้าความสกปรกของอากาศกรุงเทพติดอันดับ 3 ของโลก
ใช่แล้วอันดับ3นะคะสูงถึง190 AQI หน่วยวัดนะคะ USAQI เนี่ยก็คือสูงเกิน100ไปเยอะ
อันดับหนึ่งก็คือลาฮอร์
ใช่ละฮอกับประเทศปากีสถาน ค่ะ
195 อันดับ 2 คูเวตซิตี้
คูเวตซิตี้ก็คูเวตอ่ะ192เช่นกันค่ะ
อันดับ 3 Bangkok ประเทศไทย
Bangkok Thailand 190 AQI
สังเกตไหมครับ
ค่ะ
เราอันดับ 3 ก็จริงเรามีความสกปรกตั้ง190มาตรฐานคือต้องไม่เกิน100นะ
ใช่ค่ะนี่เกินทะลุไปเยอะค่ะ
ถ้า200 ขึ้นไปอันตรายแล้วนะ
อันนี้สีแดงเลยอืม
นี่190ถือว่ามันขีดแดงแล้วนะ
ค่ะ
เป็นอันดับ 3 ที่ไม่ได้ห่างไปจากอันดับ 1 สักเท่าไหร่อันดับ 195 อันดับ 3 กรุงเทพ 190 สุดๆไหม
ก็ใกล้ๆกันอ่ะ ค่ะ ถือว่าใกล้เคียงค่ะไม่ได้หนีอันดับหนึ่งเลย
คราวนี้ 10 โมงเช้าไปวัดใหม่วันเดียวกันเมื่อวานนะ
ค่ะ
กรุงเทพดูคล้ายกับจะดีขึ้นจากอันดับ
ค่ะ
3 ขยับลงไปอยู่อันดับ 4 แต
แต่ตัวเลขไม่ได้เปลี่ยนแปลงนะ
่
เพิ่มขึ้นด้วยต่างหาก
ค่าความสกปรก ที่วัดเป็นหน่วย AQI มาได้กี่หน่วย
เพิ่มขึ้น 192ค่ะจากเดิมอันดับ3นะคะ190พอมาอยู่อันดับ4 192เยอะขึ้นไปอีกอ่ะสกปรกมากไปอีกอ่ะถ้าพูดง่าย
อันดับหล่นแต่ค่าความสกปรก
ๆค่ะ
ซกมกมันเพิ่มขึ้น
ค่ะ
ถูกป่ะ
ถูกต้องค่ะ
ขณะเดียวกันเชียงใหม่ ตอน 10 โมงเช้าของเมื่อวานติดอันดับ 8 ของโลกนะ
166ค่ะไม่น้อยทีเดียวนะคะ166ติดอันดับ8นะคะ
โอเคเราจะต่อสายไปที่
จาก 10อันดับ ค่ะเราจะต่อสายไปที่คุณพันศักดิ์ธีรมงคลนะคะในฐานะที่เป็นผู้อำนวยการนะคะกองจัดการอากาศ นะคะของกรมควบคุมมลพิษค่ะ
สักครู่หนึ่งจะต่อสายไปที่ผอ.พันศักดิ์กันนะครับ
ใช่ค่ะผู้อำนวยการกองจัดการคุณภาพอากาศและเสียงนะคะจากกรมควบคุมมลพิษนะคะซึ่งเป็นกรมที่ต้องดูแลเรื่องนี้โดยเฉพาะนะคะก็คงจะต้องมอนิเตอร์ทั้งกรุงเทพแล้วก็ทุกพื้นที่ทั่วประเทศด้วยนะคะว่าสภาพมันเลวร้ายขนาดไหนอย่างไรค่ะ
ขออัปเดตสถานการณ์นิดหนึ่งขออัปเดตสถานการณ์
ใช่ค่ะโดยเฉพาะเช้าวันนี้ค่ะ
ขออัปเดตสถานการณ์ความสกปรกเช้าวันนี้และรวมถึงทิศทางข้างหน้าด้วย
และการรับมือกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะเพราะเชื่อว่ายังดำรงอยู่จากวันนี้พรุ่งนี้นะคะจะรับมืออย่างไรไปกันที่ผอ.พันศักดิ์ธีรมงคลนะคะสวัสดีค่ะผอ.คะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับขออัปเดตสถานการณ์สักนิดสิครับสถานการณ์เช้าวันนี้และมองไปข้างหน้ามันจะยิ่งหนักขึ้นหรือมันจะเริ่มคลายตัวอย่างไรในเชิงของสถานการณ์เชิญครับคุณพันศักดิ์ครับ
ครับสำหรับสถานการณ์ฝุ่น PM 2.5 ในภาพรวมของประเทศ ส่วนใหญ่แล้วยังคงเกินมาตรฐาน
ค่ะ
นะครับยกเว้นภาคใต้นะครับ
ยกเว้นภาคใต้
ครับแต่ อากาศจะดีมาก
อ๋อครับ
นะครับ
ครับครับ
สำหรับกรุงเทพมหานครเองก็ยังคงเกินมาตรฐาน นะครับก็มีบางเขตที่เป็นสีแดง
ครับ ครับ
จะมีผลกระทบต่อสุขภาพ
ครับ
แต่ของกรุงเทพมหานครเนี่ยเริ่มคลี่คลายลงแล้ว นะครับปริมาณฝุ่นเนี่ยเริ่มลดลงเรื่อยๆนะครับแต่ว่าฝุ่นเนี่ยจะอยู่กับเราจนถึงวันที่4
เริ่มคลี่คลาย ถึงวันที่4
4 กุมภาใช่ไหมคะ
ครับแล้ว ครับ4 กุมภานี้แล้วช่วงเย็นๆวันที่4เนี่ยต่อเนื่องที่5ที่6เนี่ยก็จะเริ่มลดลง
ครับ
ค่ะ
และคุณภาพอากาศก็จะดี
ครับ ครับ
ในช่วงวันที่7 8ที่9 และจนถึงที่10นะครับจะเป็น
ครับ
ค่ะ
สีเขียว นะครับ
ครับครับ
สำหรับพื้นที่ภาคเหนือ
ครับ
ตอนล่างยังคงน่าเป็นห่วง นะครับก็คือมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้น
ครับ
แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยในวันที่5ที่6เนี่ยก็จะ ลดลงนะคลายตัวไปแล้วที่ 7 ที่ 8 ก็คุณภาพอากาศจะกลับมาดีนะครับแล้วก็จะน่าจะมีปัญหาอีกในวันที่
ครับ
9 ที่ 10 นะครับสำหรับภาคเหนือตอนล่าง
ครับ
รวมถึงภาคเหนือตอนบนบางจังหวัดเช่นเชียงใหม่ลำพูนนะครับยังน่าเป็นห่วงอยู่
ครับ ครับ
ค่ะ
ครับครับขอย้อนความนิดหนึ่ง นัยยะที่เราคุยกันอยู่ตรงนี้เราหมายถึงค่าความสกปรกของอากาศที่ตรวจวัดในรูปของ PM 2.5 เท่านั้นเราไม่ได้พูดถึงตัว AQI นะฮะพูดถึงเฉพาะ PM 2.5 ถูกต้องไหมฮะ
ครับ
โอเค
จริงๆแล้วสองค่าเนี่ยมันสัมพันธ์กัน
ครับ
นะครับค่า PM 2.5 เนี่ยสีส้มก็คือเกิน 50 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร
ครับ
ค่ะ
ค่ามาตรฐานอยู่ที่ 50 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร
ครับ
ค่ะ
แต่ถ้าแปลงเป็น
ครับ
AQI นะ
ค่ะ
AQI ที่ 100 คือค่ามาตรฐาน
อืม
ครับ
ค่ะ
ก็เป็นสีส้มเหมือนกัน
ครับ
อืม
นะครับแต่ค่า ความเข้มข้นของฝุ่นค่าฝุ่น PM 2.5 นี่คือ 50
ครับ โอเคครับ
อืม
เท่ากับค่า AQI
ครับ
ค่ะ
ครับ
100 ครับ
โอเคครับก็ PM 2.5 เป็นส่วนหนึ่งของ AQI นะ
AQI
AQI ตรวจวัดค่าความสกปรกในหลายมิติมันไม่ใช่แค่
ถูกต้องครับ
PM 2.5 โอเคอันนี้เข้าใจได้โอเคที่บอกว่าวันนี้3 กุมภาพันธ์กรุงเทพก็เริ่มคลี่คลายไปบ้างแต่บางพื้นที่บางเขตมันก็ยังเกินอยู่ เขตไหนของกรุงเทพที่วันนี้มันยังเกินมาตรฐานอยู่เยอะๆที่ต้องระวังตัวกันครับ
ค่ะ
ก็จะเป็นแถบกรุงธน เหนือใต้เลยนะครับก็เป็นตลิ่งชัน Bangkok น้อยทวีวัฒนา
อ๋อฝั่งธนอืม
ครับ
บางแคหนองแขมบางบอนนะครับแล้วก็รวมถึงกรุงเทพกลางด้วยนะครับพญาไทดินแดงห้วยขวางเนี่ยก็ยังมีฝุ่นสูงอยู่ครับ
อืม
สาเหตุมาจากมลพิษจากรถจากไซต์ก่อสร้างหรือจากอะไรครับที่เป็นประเด็นหลักนะฮะ
ปัจจัยที่เป็นผลหลัก
ประเด็นหลักของกรุงเทพมหานครคือจากการจราจรฮะจากรถ
อืมจากรถนะการใช้รถ
จากรถเป็นหลักนะฮะ
เป็นหลักเลยใช่ไหมคะอืม
เป็นสัดส่วนสูงสุดในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
โอเคโอ
ค่ะ
แต่ว่ามันก็มีฝุ่นจากส่วนอื่นๆเข้ามาผสมด้วย
เค โอเค
นะครับ
อืม
ครับครับแถวตลิ่งชันปัญหาหลักยังเป็น PM 2.5 จากรถอยู่เลยครับแถวตลิ่งชันนะฮะ
ครับส่วนใหญ่ก็ที่ถนนที่มีการจราจรหนาแน่นโดยเฉพาะรถบรรทุก นะครับก็จะมี
อ๋อรถบรรทุก
ครับ
อ๋อ
เส้นที่มีรถบรรทุกก็จะเจอฝุ่นเยอะอืม
อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว แต่ว่าสักตั้งแต่เย็นๆของวันที่4วันที่5เนี่ยมันจะเริ่มคลายตัวประมาณนั้นนะครับ
ครับ ครับ ครับส่วนใหญ่จะกลับลงมาอยู่เป็นสีเหลืองครับ
ถ้าจะระวัง อีกช่วงหนึ่งก็คือช่วงประมาณสักวันที่9เนี่ยต้องระวังอีกสักช่วงหนึ่งใช่ไหมฮะ
เราคาดการณ์ว่าวันที่9นี่ยังดีครับส่วนที่ต้องระวังคือทางภาคเหนือ
ภาคเหนือตอนล่างภาคเหนือ
จังหวัด
อ๋อ
ทางภาค
ตอนล่าง
ภาคเหนือ9 กับ 10ใช่ไหม
ล่าง
วันที่ 9กับวันที่10
คะ
ครับ
อาจจะกลับมา
จะกลับมาเลวร้าย
อาจจะกลับมาแย่
จะกลับมาสูงขึ้นครับ
โอเคโอเค
จะกลับมาสูงขึ้นทั้งนี้ถ้า ช่วยกันไม่เผา
ครับ
ไม่ว่าจะเกษตรหรือป่าเนี่ยนะครับ
อืม
ครับ
ก็จะทำให้สถานการณ์ดีขึ้นครับ
โอเค โอเคแล้วต่างจังหวัดปัญหาหลักมาจากการเผาป่าเผาไร่เผาสวนอะไรประมาณนั้นเป็นด้านหลักเลยใช่ไหมฮะ
ครับถูกต้องครับ
โอเคถ้าฉะนั้นผมขอโฟกัสเฉพาะกรุงเทพแล้วกัน
เอากรุงเทพ
กรุงเทพ มาตรการรับมือระวังกันไว้อย่างไรครับ
คือมาตรการ ก็อาจจะมีสองหลักๆใหญ่ๆก็คือมาตรการที่แจ้งเตือนให้ประชาชนดูแลสุขภาพ นะครับอันนี้ก็จะต้องก่อนการดูแลสุขภาพนี่ก็คือต้องดูข่าวสารก่อนนะครับว่าจะผ่านสื่อต่างๆนะครับแล้วก็ปฏิบัติตัวตามคำแนะนำที่ตามสีต่างๆนะครับที่
ครับ
หน่วยงานรัฐเนี่ยได้เตรียมไว้ให้แล้วนะครับ
ครับ โอเค
สำหรับการลดมลพิษเนี่ยจากแหล่งกำเนิดเนี่ย การจราจรเนี่ยก็เป็นปัจจัยหลักที่ทำเป็นแหล่งกำเนิดของฝุ่นในกรุงเทพมหานครเพราะนั้นมาตรการทั้งหลายแหล่ก็จะลงไปที่
ค่ะ
เรื่องของการจราจรไม่ว่าจะเรื่องของการขอความร่วมมือในการทำ work from home นะครับเพื่อลดปริมาณการจราจรนะครับรณรงค์การดูแลสภาพรถทั้งภาครัฐภาคเอกชนนะครับช่วยกันดูแลสภาพรถเพื่อให้อยู่ในไม่ปล่อยมลพิษเกินมาตรฐาน นะครับ การนำน้ำมันกำมะถันต่ำมาจำหน่ายในพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑล นะครับแล้วก็การกวดขันตรวจจับรถควันดำต
โอเค โอเค โอัเค
้งแต่อู่รถเลยนะครับก่อนที่จะออกมาใช้จนถึงตั้งด่าน
โอเค โอเค จะเริ่มเมื่อไหร่ครับผอ.ฮะจะเริ่มเมื่อไหร่ฮะที่ไล่มา
เริ่มแล้วครับจริงๆแล้ว
เริ่มแล้ว
เราเริ่มแล้วครับครับเราเริ่มแล้ว
เริ่มแล้วเหรอฮะ เริ่มแล้วทั้งการตรวจจับความดันทั้งเรื่องการไปคุมฝุ่นจากไซต์ก่อสร้างในกรุงเทพทั้งจากอะไรต่อมีอะไรเราทำไปแล้วใช่ไหมครับ
ครับครับทำตั้งแต่ เดือนมกราแล้วครับ
อืม
ทำไมไม่เห็นเลยนะ
เออ
ทำไมไม่เห็นอะไร
ข่าวเงียบมาก
ทำไมไม่เห็นเลยนะ
ถ้าด่านเนี่ยมันก็จะมีการ ตั้งด่านตรวจจับควันดำนะครับตาม ถนนรอบนอกนะครับของ
อ๋อฮะ
อ๋ออยู่รอบนอก
เมืองกรุงเทพ
อ๋อรอบนอก
นะครับ
รอบๆกรุงเทพ
ส่วนที่ไปตรวจที่
อ๋อ
อย่างอู่อสมก ศูนย์ กระจายสินค้าอะไรพวกนี้ก็เป็นการทำงานของกรมควบคุมมลพิษกรมขนส่งทางบกตำรวจจราจรแล้วก็กทมนะครับไปตรวจอันนี้ก็ คงจะไม่เห็นเพราะว่าเราไปตรวจที่ในอู่ในอะไร
โอเคโอเค
อ๋อ
อย่างนี้นะ
อ่ะ
โอเค
คงไม่ได้
โอเค
สังเกตเห็นนะครับ
โอเค โอเคได้
ค่ะ
ก็เดี๋ยวตั้งแต่เย็นๆวันพรุ่งนี้มันจะเริ่มคลายตัวเอาละครับกราบขอบพระคุณมากครับท่านผอ.ครับ
ใช่ค่ะหลัง 5-6ไปจะดีขึ้น ขอบคุณนะคะผอ.พันศักดิ์ค่ะ
ครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับครับ
ค่ะ
ครับครับครับสวัสดีครับ
ผอ.พันศักดิ์นะคะธีรมงคลค่ะเป็นผู้อำนวยการกองจัดการคุณภาพอากาศและเสียงของกรมควบคุมมลพิษ